สวัสดีค่ะกราบสวัสดีค่ะพี่น้องป้องไปสู้ผู้สุคนปูนาไทยในต่างแดนนะคะมื้อนี้ก็อยากเว้าหลายใหญ่ห้างค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาจัดโต๊ะคริสต์มาสนะคะมาจะตัดมาจัดโต๊ะอาหารนะคะ อ่าปีนี้ปูนาจะบ่จัดหลายเมื่อยพี่น้องเฒ่ามาแล้วเมื่อยเวลาอันอันเทศกาลอันผ่านไปแล้วเราต้องมาเก็บของเข้าที่โอ้ยจะเป็นเหมือนข่อยขี้ข้านพี่น้องสมัยเป็นสาวเลยโอ้ยข่อยดูข่อยมันตั้งแต่ข่อยเฒ่ามานี่จัดพอประมาณไม่เอาแล้วไม่ตกแต่งมากมายเมื่อยพี่น้องมาวันนี้เราจะมาจัดโต๊ะอาหารนะคะมาจัดโต๊ะอาหารกันก่อนนะคะว่า จะตัดจัดแบบไหนนะมามามาเบิ่งกันพร้อมๆกันค่ะพี่น้องมา มาช่วยมาช่วยข่อยจัดโต๊ะอาหารนะคะเพื่อนๆ ก็เอามาตั้งไว้เรียบร้อยแล้วนะคะไอ้พวกเนี่ยพวกจานอะไรพวกนี้นะคะแล้วก็ผ้ารองนะคะเพื่อนๆค่ะ เราก็จะเอามาวางไว้ตรงนี้นะขั้นตอนต่อไปนะคะเพื่อนๆเราก็จะเอา มีคนเอากระดาษมาใช้ใช้แล้วก็เอามาวางไว้ใต้จานด้วยนะคะเพื่อนๆอืมมา เก็บไว้ที่เดิมนะคะ โอเคของคริสต์มาสทุกอย่างนะคะพวกจงพวกจานก็จะอยู่ตรงนี้นะคะเพื่อนๆจะเป็นชุดคริสต์มาสเลยนะคะ ซื้อมาทิ้งไว้ค่ะเพื่อนๆค่ะตั้งแต่สมัย อยู่บ้านเก่านะคะก็จะเป็นจานคริสต์มาสแบบนี้นะคะเพื่อนๆ เอามือนี่แหละเช็ด <laughs> ฝุ่นเยอะหรือเปล่าไม่รู้ เดี๋ยวจัดเสร็จนะคะจะให้เพื่อนๆมาดูใกล้ๆนะคะเพื่อนๆค่ะ ตอนนี้เราจะ เอาจานมาวงมาวางมาวางก่อน อันนี้จะซื้อซื้อมาเป็นชุดนะคะเพื่อนๆค่ะจานพวกนี้จานคริสต์มาสเนี่ย จัดไว้นั่นพี่น้องบ่อยมานั่งดอกจัดทิ้งไว้ก็เป็นพิธี จัดให้มันเพียงให้รู้ว่าเออเนี่ยมันเทศกาลคริสต์มาสนะอะไรอย่างนี้นะเราไม่ เพราะเราไม่มี เราไม่ได้จัดปาร์ตี้นะตรงนี้เพราะว่าเรา เราจะแบ่งกันจัดค่ะเพื่อนๆค่ะ คริสต์มาสนี้จะให้หลาน หลานสาวของสามีเป็นคนจัด ส่วนเราก็จะจัด Thanksgiving แล้วก็ เอ่อ New Year Eve นี่จะให้หลานชายสามีจัดเราจะแบ่งงานกันนะคะเพื่อนๆฉะนั้นเราจะไม่จัด อ่า ต่างเขาเรียกอะไรไม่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 แย่งกันจัดกับเพื่อนๆ ไหนสวยไหมสวยไหมสวยไหม เราก็จะวางอย่างนี้นะคะเพื่อนๆจานเนี่ยมันจะมีสามขนาดค่ะเพื่อนๆ มันจะมีขนาดใหญ่ขนาดกลางและขนาดเล็กนะคะเสียงอาจจะดังหน่อยนะคะ เสียงอาจจะดังหน่อยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกโต๊ะอาหารนี้จะมีหกที่นั่งค่ะเพื่อนๆ มีหกที่นั่งนะคะเพื่อนๆค่ะ
What's happening? Put everything away now?
Mm-hmm. They have the light over here, Daddy. Look.
Yeah.
How did it turn on?
Um, I don't know. I don't know if it's plugged in. It's not plugged in, probably. I don't know where the switch is. I have to look for it.
Hmm. I just saw it.
Maybe it's on the cord. I mean, you know, they, you see the wire back there?
No, the horse over there. Oh, it's on.
On this end? It's plugged in?
Yeah.
What?
Yeah. <laughs> But I don't know how to turn on. Oh.
Maybe the switch is on the cord. Sometimes it is. Sometimes there's a little switch on the cord.
Oh, the one turn like a turn around.
Yeah, like a wheel, a little wheel. I'll look at it tomorrow.
Hmm. All right. มีคนเดินผ่านหน้ากล้องเราด้วยแฮะ โอเค นี่มันจะมีไฟด้วยแฮะ เราไม่รู้ว่ามีไฟด้วย เดี๋ยวดูก่อนนะ I found it, Daddy.
Found it?
Yeah. Ah! <laughs> Look at that.
Turn the light out.
Turn the light off.
Yeah. See, but the glass got to be really clean when you use that.
Oh.
It's on the cord?
Yeah, have to. Huh?
It's on the cord?
Yeah, it's over here on the cord.
Okay.
Yeah. Awesome, right? I turn on now. Yeah, it's over here. It's like you say, it's sweet. See, look.
Uh-huh.
You turn off right here. See? <laughs>
Okay.
Okay. Now we know where is this. อ๋อแล้วอันนี้เราก็จะมีนี่ค่ะเพื่อนๆค่ะ มีแก้วนะคะ แก้วคริสต์มาสใส่ลงไป อันนี้จะเป็นแก้วกาแฟค่ะเพื่อนๆ แล้วอันนี้มันเกิดมาได้ยังไง มันนี่มันเกิดมาได้ยังไงนี่อ๋อมันเกิดมานะเนี่ยหนึ่งสองพอดีเลย มันจะมีถ้วยนะคะเพื่อนๆแต่ว่าจะไม่ใส่ถ้วยจะใส่แก้วครับถ้วยซุปมันจะมีถ้วยซุปด้วย แต่เราไม่ไม่ใส่ถ้วยซุป ใส่แค่อ่าใส่แค่จานไอ้พวกใส่อาหารอะไรพวกนี้ เห็นไหมเสร็จแล้วและหลังจากนั้นนะคะเพื่อนๆค่ะเราก็จะวางช้อนนะคะ ใส่ช้อนลงไปค่ะเพื่อนๆช้อนกับนี่เห็นไหม มาดูกันค่ะเพื่อนๆ จัดโต๊ะอาหารนะคะ ในช่วงเทศกาลคริสต์มาสง่ายๆค่ะเพื่อนๆ เสร็จเรียบร้อยนะคะ ไม่ต้องรีรอ ไม่ต้องเล่นท่ากันเยอะนะคะ นี่ เห็นไหม น่านั่งไหมคะเพื่อนๆ แล้วก็ไม่ต้องจัดเยอะนะคะ ตกแต่งนิดหน่อยเนี่ยแค่นี้ประดับประดา ตามโต๊ะหน่อยหนึ่ง ไม่ต้องไปใส่อะไรหรูหราหมาเห่าขี้เกียจเก็บ เหนื่อยมากสมัยก่อนเนี่ยโอ้ยทุกซอกทุกมุมไม่รู้ จุดไหนจุดไหนนี่ตกแต่งดูเลอะไปหมดเลยเดี๋ยวนี้ไม่เอาแล้วอายุเริ่มมากแล้วมันเหนื่อย มันเหนื่อยมากเลยขี้เกียจเก็บ ตอนตอน decoration มันก็สนุกแหละ แต่ตอนไอ้ที่เก็บนะสิ โอ้โหแม่เอ้ยแม่เจ้าเอ้ย มันเหนื่อย ผัดวันประกันพรุ่งอยู่นั่นแหละ นี่ค่ะ เอามาให้ดูกันนะคะ ถ้าใครชอบยังไงก็ติเตือนมาด้วยนะคะ ถ้าใครไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะคะ ฝากติดตามและเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ